สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะฟิล์มก็มีแผนนะที่จะออกไปเที่ยวกับเพื่อนข้างนอกอีกแล้ว แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ฟิล์มปิดเทอมแล้วด้วยนะคะ เวลาปิดเทอมก็คือจะมีเวลาว่างเยอะมากก็คือว่างทุกวันนะทุกคน ฟิล์มสามารถออกไปเที่ยวได้ตลอด แต่ว่าที่ไม่ค่อยออกก็เพราะอะไรรู้ไหมอากาศข้างนอกก็คือร้อนมากทุกคน เวลาจะออกไปเที่ยวทีนึงคือแบบคิดแล้วคิดอีกว่าจะไปดีไหมแต่ว่าวันเนี้ยเรามีแผนในหัวแล้วไงว่าฟิล์มจะไปที่ไหน ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าไปไหนก็ดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะ แล้วก็อากาศร้อนๆแบบนี้เนี่ยใครที่กำลังมองหาเครื่องปรับอากาศดีๆอยู่ฟิล์มมีแนะนำนะคะ นั่นก็คือ
ที ซี แอล T-Pro Series และ ที ซี แอล FreshIN Series
ยังได้อากาศดีๆ เหมาะกับแม่และเด็กผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำนะคะ พนักงานออฟฟิศหรือว่าคนที่ใช้ชีวิตที่บ้านบ่อยๆ หรือว่าทำงานที่บ้านเนี่ย กับ สาม ฟังก์ชันเพื่อสุขภาพที่น่าสนใจเลยคือ เครื่องปรับอากาศ ที ซี แอล Inverter มี Fresh In Plus ที่เพิ่มระดับออกซิเจนให้สูงขึ้น และปรับความชื้นที่เหมาะสม จะได้อุณหภูมิที่สบาย ดีต่อสุขภาพ ได้อากาศบริสุทธิ์ สะอาด โดยที่กรองแบคทีเรีย ไวรัส และ พี เอ็ม สองจุดห้า ปริมาณอากาศบริสุทธิ์ได้ถึง หกสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ไม่จำเป็นต้องขยายรูท่อ และยังมี Gentle Breeze ระบบสายลมอ่อนๆ ลดความรู้สึกไม่สบาย และความเครียดจากลมเย็นที่เป่าโดยตรง ลดความอึดอัดเนื่องจากความแห้งในห้องปรับอากาศ แล้วอีกอย่างที่ชอบมากเลยคือ เย็นเร็วไม่ต้องรอด้วยระบบ Turbo Cooling มาจากข้างนอกร้อน เปิดระบบนี้เย็นไวมาก และตอนนี้นะคะก็กำลังจะมีแคมเปญ ที ซี แอล Healthy and Comfort Life Festival อยู่นะคะทุกคน ในวันที่ หกถึงแปด มิถุนายนนี้ Lazada เนี่ยลดเยอะสูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็ยังมีคูปองส่วนลดนะคะ สูงสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ เมื่อช็อปครบ แปดพัน บาทลดไปเลย ห้าร้อย บาท ช็อปครบ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทลด เก้าร้อย บาทค่ะ ช็อปครบ สองหมื่น บาทลด หนึ่งพันสามร้อย บาท แล้วก็ช็อปครบ สามหมื่น บาทลดไปเลย หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็กดลิงก์ใต้โพสต์เนี่ยรับคูปองส่วนลดไปเลยนะคะช็อปครบ แปดพัน บาท ลด หกร้อย บาท แล้วก็ช็อปครบ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ลดไปเลย หนึ่งพัน บาทค่ะทุกคน และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีกิจกรรมส่งเสริมการขายในช่องทางออฟไลน์ตลอดเดือนมิถุนายนเลยค่ะ และลดราคาแคมเปญต่ำสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ หกถึงแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยนะ ราคาก็คือดีมากทุกคนเมื่อเทียบกับคุณภาพที่ได้แล้วก็อยากจะบอกว่าคุ้มจริงๆ แล้วก็ใครที่กำลังมองหาเครื่องปรับอากาศใหม่อยู่นะคะ กดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แล้วกดเข้าไปสั่งกันได้เลยนะ เพราะว่าอากาศดีเนี่ยก็ทำให้ชีวิตสบายจริงๆค่ะ งั้นเดี๋ยวฟิล์มเนี่ยขอไปทำผมแล้วก็เตรียมตัวออกไปรับเพื่อนก่อนนะคะ ไว้เจอกันตอนถึงคาเฟ่ค่ะ มาทุกคนตอนนี้คือเราถึงคาเฟ่แล้วนะคะ ขออุบไว้ก่อนว่าแบบเราอยู่จังหวัดอะไร
เฮ้ย
ก็คืออยู่กับเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสั่งเมนูน้ำกัน เอา honey lemon soda แก้วหนึง
เอา honey lemon soda นะครับ
แล้วก็จีจี้เอาอะไร
โซดา
แล้วก็พีชโซดาค่ะ
พีชโซดานะครับ
อุ้ยมีเค้กด้วย เราก็เอาเป็นสตรอเบอรี่ shortcake หนึ่งค่ะ
มี shortcake นะครับ ลูกค้าจะทานเป็นด้านล่างชายหาดหรือโซนร้านกาแฟดีครับผม
ด้านล่าง
ด้านล่างนะครับ
อุ้ยรู้หมดเลยว่าอยู่ตรงชายหาด
โซดาหนึ่งพีชโซดาหนึ่งสตรอเบอรี่ shortcake หนึ่งนะครับ
ไปทุกคนก็คือได้น้ำแล้วสองเมนูน่าทานมาก
สุดๆอ่ะ
เดี๋ยวเรามารับเค้กแล้วก็ลงไปหาที่นั่งตรงริมชายหาดเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ชลบุรีนั่นเอง โอเค ทุกคนลงมาแล้วนะคะ ข้างล่างคือวิวดีมากคือเห็นทะเลแล้วแบบเหมือนมันจะแยกเป็นสองสีแต่เก็บบรรยากาศให้ดู
ใช่
แต่ว่าหิวน้ำแล้วค่ะทุกคน นี่เลมอนโซดากับ
พีชโซดา
สีน่ารักมาก
จริง
คือต้องถ่ายรูปก่อนไปยังไง <laughs> ความแบบสาวๆมาเที่ยว
มาก็ไม่ต้องถ่ายหรอก
เชะ
<laughs> อ้าวอร่อยมาก
ยังยัง
ไงเป็นไง
เออสดชื่น
นี่
ก็คือขับรถคือร้อนมาทั้งทางขนาดอยู่บนรถนะทุกคน
ใช่โอ้โห
โอ้โห
สดชื่นมันด้วยความแบบโซดาด้วย
แต่ว่าตัวเค้กเราก็คือจะเป็นสตรอเบอรี่ shortcake เฮ้ยแต่มันชิ้นใหญ่อยู่นะ
ใหญ่ใหญ่
ไว้ชิมไว้ชิม แต่ว่าวันนี้คือไม่ได้มานั่งกินอย่างเดียวนะ เราจะมาเอาคอนเทนต์ถ่ายรูปเล่นกันด้วย
อ่าแต่ว่าไม่ใช่ถ่ายของกินเนาะ
ถ่ายหน้าตัวเองค่ะ อยากสวย
เออ สวยอยู่แล้วแม่
อุ้ย
อุ้ยมันดึงดึง
มันกินได้จริงเชียวป่ะดูดู
กินได้
อ่ะขอเปิดก่อน
ไงเป็นไง เอาสตรอเบอรี่ไปเลยดิ เออ
ป้อนจีจี้ก่อน อ่ะ ต้องแหวกผมเรื่องกินจีจี้จริงจัง
อืม
อุ้ยทุกคนคือเราเติมพลังกันแล้ว คือพร้อมที่จะพาทุกคนไปดูวิวด้านนอก เพราะว่าอันเนี้ยเป็นโซนตึกจอดอยู่ด้านล่าง
ใช่หวานหวาน
อืมนะพาไปดูวิวเลยไหม
ไปดิปะ
แล้วก็แบบทำท่าถือน้ำเอา feel
เอา feel หนึ่งแต่ลมมันก็พัดมาตลอดนะ
แต่แบบนั่งอยู่กับพี่นะ เริ่มมีเหงื่อ
ใช่ ร้อน
ไปเดี๋ยวพาทุกคนไปดูวิวข้างล่างกัน โหทุกคน <laughs> ลงมาถามว่าวิวดีไหมวิวดีมากแต่ว่าร้อนมากเหมือนกัน
ดีมากดี สุดๆแม่
จริง โหแล้วร้อนๆแบบนี้ก็คือใครที่กำลังหาแบบเครื่องปรับอากาศใหม่เนี่ยที่จะเอามาใช้ในบ้านฟิล์มก็แนะนำ ที ซี แอล Inverter นะคะ เพราะว่าคือราคาเนี้ยถือว่าคุ้มค่ามากทุกคน จะได้แบบว่าอากาศดีๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่บ้าน แต่มาข้างนอกก็คือ นั่นแหละอยากเที่ยวอยากได้คอนเทนต์ไงแต่ก็ต้องทนกับความร้อนที่ต้องเจอแบบนี้นั่นเอง
ใช่
ดูหน้าฟิล์มดิ
คิ้วขมวด
เออ
สุด
มองอะไรไม่เห็นแล้วแต่ว่า นี่ติดทะเลเลย เดี๋ยวพาไปเดินเล่นฝั่งนู้นกัน
ๆตาจ้า
ไป
ว้าว
อืม
หืม
อืมหืม
ทรายร้อนมาก
อ้าวดูแดดด้วยค่ะ
อืมร้อนจริง
ฉันเดิน
<laughs>
<laughs> หามุมถ่ายรูป
เหมือนเดิมถ่ายรูปกันจ้า คือที่ถ่ายรูปอยู่เฮ้ยอะไรที่ถ่ายรูป คือก็ก็อยู่ตรงโขดหิน
นี่ทุกคนได้มุมถ่ายรูปใหม่อีกแล้ว เดี๋ยวจะมาถ่ายรูปกัน มาดูซิว่ารูปจะออกเป็นยังไง
อุ้ยสวยมากอยู่ในกล้องคือดี จริงสวยอ่ะเลิศเกิน
โอเค เราชมรูปกันด้วยทุกคน เดี๋ยวเราขอดื่มด่ำกับบรรยากาศ มาทะเลทั้งที แต่ว่ามันร้อนมากเลยนะทุกคน
ร้อนจริง
นั่นแหละ ช่วงนี้คือถ้าใครรู้สึกว่าแบบเอออากาศร้อนแบบนี้อยากได้ที่ปรับอากาศตัวใหม่ฟิล์มแนะนำ ที ซี แอล Inverter นะคะ เพราะว่ามันประหยัดพลังงานมาก ใครสนใจก็จิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ มีโค้ดส่วนลดด้วย ก็จะเป็นพวกคูปองส่วนลดต่างๆ แบบมูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยนะคะ ลองจิ้มดูได้นะ เดี๋ยวฟิล์มกับจี้ขอถ่ายรูปเล่นก่อน
เย้
โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราสองคนนะคะ ก็ได้มาเที่ยวคาเฟ่ที่ชลบุรีบอกเลยว่ามาไกลมากเพราะว่าปิดเทอมทีนึงเนี่ยก็อยากมาเที่ยวแล้วก็รับลมชมวิวกันหน่อย
ใช่
มาแบบว่าเป็นสถานที่แล้วก็บรรยากาศบ้างเพราะว่าส่วนใหญ่เที่ยวกันแค่แบบคาเฟ่แถวบ้าน
ใช่อันนี้แบบมาไกลเลย
แล้วก็ อือหือมาไกลเพราะว่าอยากมาเที่ยวนั่นเองค่ะอยู่ๆก็แบบใจมันสั่งมา นั่นแหละทุกคน แล้วก็ถ้าใครมีคาเฟ่ที่อยากจะมาแนะนำเราสองคนหรือว่าทริปเราสี่สามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลย
อืม ได้เลย
แล้วก็ก่อนที่เราจะจากกันไปเนี่ย ก็คือใต้คลิปนี้มีลิงก์ให้กดด้วยนะคะ ก็คือใครสนใจเครื่องปรับอากาศตัวใหม่ของ ที ซี แอล Inverter นะคะ ก็เข้าไปกดสั่งกันได้เลย เพราะว่ามีคูปองส่วนลดเยอะมาก
เยอะมาก
จริง
เท่าไหร่นะ
หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ลดเยอะสูงสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลย
เยอะมาก
โอเคทุกคน แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนเลยละกัน บ๊ายบาย